สวัสดีค่ะ วันนี้ TNews ออนไลน์นะคะ มานำเสนอเรื่องราวของเคอิโงะค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะยังจำกันได้ค่ะสำหรับเด็กน้อยเคอิโงะนะคะ ที่มีการเคยตามหาคุณพ่อชาวญี่ปุ่นค่ะ จนวันนี้นะคะกลายมาเป็นสาวน้อยนั่นก็คือน้องซากุระค่ะ น่ารักเหมือนตุ๊กตามากๆเลยนะคะ ชาวเน็ตก็ฟันธงนะคะว่าเกิดมาเพื่อเป็นผู้หญิงจริงๆค่ะ เพราะว่าดีกรีความสวยของเธอนั้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งค่ะ เมื่อเคอิโงะชาโตนะคะ เด็กชายลูกครึ่งญี่ปุ่นค่ะ น้องคนนี้นะคะเคยประกาศตามหาพ่อชาวญี่ปุ่น ปัจจุบันค่ะกลายเป็นสาวสวยที่โตเต็มวัยนะคะ รวมถึงมีการเปลี่ยนชื่อเล่นใหม่เป็นซากุระค่ะ แล้วเธอนะคะตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรมจัดเต็มชุดใหญ่ค่ะ ทั้งในเรื่องของการทำตา2ชั้น เสริมจมูกรวมไปถึงฉีดไขมันที่หน้าผากค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยมีมูลค่ามากถึง 500,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าหน้าใหม่ของเธอเนี่ยเข้าที่เข้าทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้ความสวยของเธอเนี่ยด้านไปสะดุดตาสะกดใจใครหลายๆคนค่ะ จนกลายเป็นหนึ่งในดาว TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งผลให้มีแฟนคลับเนี่ยติดตามกันเพียบเลยค่ะ แต่ละคลิปที่เธอออกมาโพสต์นะคะ ก็จะมีจำนวนคนกดไลค์เกือบแสนเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ลองไปดูหน้าใหม่อันสวยงามของเธอพร้อมๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ สวยขึ้นมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ งานนี้นะคะ ชาวเน็ตเนี่ยคิดเห็นตรงกันค่ะ พร้อมกับมีการเชียร์ให้น้องซากุระนะคะ เข้าร่วมประกวด Miss Tiffany Universe ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเหมือนเคยจะมีการให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ บอกว่าอยากจะให้ตัวเองเนี่ยพร้อมกว่านี้ก่อน ต้องเตรียมตัวให้มากกว่านี้ เป้าหมายอนาคตเนี่ยก็คือจะต้องเรียนให้จบมีงานทำก่อนค่ะ ส่วนในเรื่องของการผ่าตัดแปลงเพศนะคะ ถามว่าใจอยากทำไหมก็อยากทำค่ะ แต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยอยากให้เรียนให้จบก่อน แม้ว่าปัจจุบันสาวน้อยคนนี้ค่ะ จะยังมีการตั้งใจเรียนมุ่งหน้ามุ่งมั่นกับการศึกษาอยู่นะคะ แต่ไม่แน่นะคะว่า Miss Tiffany Universe คนต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นน้องซากุระคนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเค้าโครงของความเป็นผู้ชายนะคุณผู้ชมค่ะถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ สวยจริงๆค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม